สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางพ่อหลอดนะครับในงวดนี้เพิ่นฝันดีพี่น้องฝันผีมาเคาะหน้าบ้านฮ้องบอกเลขนะครับบอกให้ซื้อเอาเลขสามตัวเป็นตัวใดลองไปติดตามความฝันพ่อหลอดกันเลยครับสวัสดีครับพ่อหลอดครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณพ่อยงมือเดียวแมงเด้อนะครับเพิ่น
เพิ่นเพิ่นยกบ่ได้
ป่วย เพิ่นเป็นอันผู้ป่วยเส้นเลือดฝอยเนาะนะครับเพิ่นก็บ่แข็งแรง
จ้า
ก็สิเล่นอยู่บ้านนี่แหละนะครับไปย่างไรเนาะว่าต้องย่างไกลไว้เนาะ
โอ้ยก็แล่นออกกำลังอยู่ยามมันแล่นแล่น
เตอ
เว้ยบ่ยอมเลยบ่ยอมเลย
แล่นคือพญาลีล่ะ
เจ้
แล่นซ้ำนี่ล่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออเฮ้ยนะนี่
เออ แล่นโค้งไป
ดีเด่น
นี่เรา
ทางโค้ง
กำลังใจเราดีชัดเจน
แล่นอยู่หม้องใดนี่
ฮะ
กลับไปกลับมาอยู่
รอบบ้านนี่เด้อบ้านเนาะอยู่เนี่ยก็ได้
โอ้ยพูดน่ะเฮียนบักติ้งนะโ
เจ้
โอ้ยดีดี
ค้งไปทางพุ่น
เออแล่นเลยกำลังกายจ้ะ
เนาะ กำลังสิดีเด้เนาะ
แต่ว่าระวังมันสิล้มนะ
บ่ล้มดอกข่อยแล่นเดือนละสองเที่ยสามเที่ยไหม
อืม
ดีแล้ว
คือพอเรากำลังใจดีเนาะ
มีแห้งดีบ่มันตามเบิ่งออก
มีแห้งอยู่นี่ล่ะกินข้าวก็กินแซ่บอยู่นี่ล่ะ
อืม
ดีก็บ่เฮ็ดหยังน่ะ
อืม
อืมย่างไปหน้าก็ย่างไปได้อยู่แต่ว่ามันตาบ่เห็นหู
ป้าสูงไปขนาดเดียววะ
ย่างไปหน้าน่ะหมู่บ้านก่อนก็ได้
อ่าตัวเขียนเนี่ยเรากำลังกายเนาะ
ย่างมาแลงสามสี่โมงข่อยก็แล่นไปทางนี้นะ
คือ
แล่นโค้งไปทาง
ออกกำลังกายโอ้
เฮ้ยเงินเงินผมมาเรียนได้นี่แหละ
เก่งอยู่จันเห็นว่าเราอยู่
อืม
เออ
เราออก
เนาะ
ดีแล้ว
เอาเนาะกำลังใจดีกับเท่าหรอพอเอ้ย
ออกไปออกมาสั่นท้องก็สิยุบจนท้องก็สิบ่ใหญ่เด้
อืม
มันบ่เจ็บอีหยังเนาะ
เออ
มันกินข้าวแซ่บมันก็อ้วนตัว
จ้าเออ
มันไปเฮ็ดเวียกจักเที่ยเนาะ
มันไม่ได้ป่วยแล้วพอเนาะ
อืม
เราว่าเราออกกำลังสม
โอ้ยบอกเลยครับไม่ตื่นไปว่าตามโดนแล้ว
ค่ะ
พอเราก็ให้ลักข้างล่าสุดในซัวสองศูนย์ให้เมืองบอกเล่าเลยเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะมันออกยาก
บอกเล่าสองศูนย์ศูนย์สองละนะครับพอเราเป็นบ่ค่อยฝันนะครับฝันก็ฝันหน่อยๆฝันเป็นตัวฝันได้รวดจังซี่นะวันนี้ก็ว่าตาม
จักสิถือจักจังไหนแหล้วข่อยบ่บอกเอิ้นข่อยบ่ได้ซื้อเลขสามศูนย์ข่อยบ่มัก
อ่า เอาเอา
มันก็ว่าหนึ่งศูนย์สามมันว่าจังซี่แหม
เขา
เอาบ่มักจั่งใด
เอา เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่ได้ต้นงงอยู่มาจากไหนเป็นไดเลขตั้งแต่เป็นเลขวางสั่นพ่อฝันวางได
มันย่างมานี่ล่ะมันย่างไปนี่ล่ะมันข่อยก็นอนอยู่นี่เนาะ
เออ
มันเคาะประตูข่อยว่านบักบักอันหลานน่ะข่อยว่านบักอันนั้นน่ะมันว่านอนอยู่นี่ติเถินเคาะประตูก๊อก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 ข่อยเปิดประตูมาวานบักอม
เออ
ผู้ใดนี่ข่อยมาบอกเลขเจ้าว่าซั่นว่าเด็กน้อยดิมันบอกตัวไหนซั่นหนึ่งศูนย์สามมันวางสิมันก็
อื ม
ว่าเราไปเลยติ
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่พอ
มันก็เด็กน้อยๆล่ะ
เจ้ในฝันน่ะ
อืม
อืม
เราเลขมาใส่ข่อยมาบอกเจ้าว่าซั่นมันว่ากูบ่มักนี่ล่ะพ่อใหญ่บ่มักบ่มักก็สร้างเจ้าก็ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็บ่ซื้อมันว่าสิ
อื
ก็จำได้อยู่ที่ล่ะ
ม แปลกเนาะ
เจ้ามักบ่ซั่น
มักเลยวะ บอกเป็นโตคนนี้นะ เลข มีผู้มักก็ได้งวดนี่ สามหนึ่งศูนย์สามคนมักหลายเลยศูนย์หนึ่ง
จังน้อยเขาก็อันบักนั่นมาถามเงินข่อยข่อยเงินมันห้าร้อยมื้อนั้น
เจ้
อีดาวแหม
เออ
มันมาถามเงินข่อยละข่อยว่าได้ให้มันหมดแล้วล่ะข่อยว่าสิซื้อน้ำมันอยู่ดอกมันมาขาย วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่สิบหกติเขาสิมา
ฟันเป็นตัวฟันแม่นตรงนี้นะพอหลอดเนาะบางที
อ่า
อืมเขาลอง
ดาวใดดาวบ้านคำแก้วติ
เออ
สอให้ยังไงนี่
บ่เพิ่นว่า
ลอตเตอรี่เหรอ
เออลอตเตอรี่
บ่
เออลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่
เขาสิมาขายวันที่สิบหกน่ะอีดาวน่ะ
เออ เออลอตเตอรี่แหละ อืม ยังอีกอ่ะ เลขเป็นตัว
เจ้าซื้อเรียกเล่าถือบ่
ไม่ ถือแน่มาถือแน่หรอวะ
โอ้ยบัก
เออ
แจ็คถือหาหมื่นตัว
ป๊าดอันใดใหญ่มาบอกวะ
เอามาใส่แล้วเขาก็ใจใหญ่แท้
มันซื้อสามตัวเนาะ
แม่แต่ว่าใส่หรือวะ
งวดใดงวดว่าหั่น
เอองวดว่างหันน่ะ
ป๊าด
แจกไหนเดี๋ยวคิดดูไม่ตื่น
ลูกชายเราไหม
โอ้เนาะ
บ่เคยเห็นดอกแต่ว่าแต่ว่าลูกชายเราเป็นหมู่ใดบ่
เออ อันนี้ยายอืม
เขาไป เขาไปใส่รางน้ำบ่
อืม
ยังได้เลขได้จักตัว
ไม่ได้ว่าหลายตัวสามตัวหนึ่ง
ได้ สามตัวเนี่ย
มีสามตัวนี่
มักว่ามักว่านี่ยาย
อืม มันนับมันฟันเป็นโตนี่
เจ้ามักก็มักตัว
อืม
ป๊าดก็ถึกหลายล่ะที่บ่ส่งข่าวเลยว่ะ
จัก
ใส่
บ่แก๊ก
โอ้เขาก็ถือกัน
อืมเรื่องเล่าเนาะ
ถูกเล่าอ่ะอืมแต่สะอ่อนเนาะ
อืมจะสอนดีๆเนาะ
บ่กล้าซื้อหลายแต่ละสิบบาท
โอ้ เฮ้ยมาลองถามพี่พ่ออยู่ห้าได้
ไปซื้อแต่ละสิบบาทนี่
เอานะครับวันนี้คุณพ่อฝันว่าเด็กน้อยมาเคาะประตู
ค่ะ
บอกเลขเด้อนะครับหนึ่งศูนย์สามว่าสั่นนะครับเพราะว่าโอ้บ่มักแล้วบ่มักเราจะเจ้าแล้วซื้อบ่ซื้อก็สร้างแล้วสั่นครับ
อืม
เขาก็ย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นเลข ตัวเดียวห้างเดียวเลขสามตัว
ค่ะ
หนึ่งศูนย์สามตอนไหนหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหลักก็สามหนึ่งซ้ำนี้นะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
ตัวพอหลอดมักมักตัวใด
โอ้ก็มักจังไหนแล้วข่อยบ่ได้ซื้อนี่
เออเอาก็จะเป็นศูนย์สามเนาะ
อืม
ค่ะ
ศูนย์สามเพราะว่าเป็นเลขไทยเนาะนะครับหรือพี่น้องจะมักสามหนึ่งหนึ่งสามก็ได้นะ
ค่ะ
เอาเราพิจารณาเด้อนะครับเลขคนมาบอกหรือผีมาบอกบ่รู้บ่คือว่าเป็นผีว่าเป็นคนบ่
อืมเป็นคนน้อยๆซ้ำนี่ละ
โอ้สำลักเนี่ยเนาะ
วันบักนั่นละ
แม่บอกลาเขาบอกเด้อ
บ่
อะไรมาบอกว่าโอ้
มันนอนอยู่นี่ล่ะมัน
เด้
มันย่าง
ฝันเนาะ
ยายเรา
ไปทางพุ่นนะ
อืมเขาฝันมัน
เราฝัน
ห้ามไว้เนาะฝันได้ก็วางสนเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาขอรอบเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพ่อหลอดแล้ว คนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อแล้วโดนเราจังสิฝัน หมอรวยก็มาตามให้นะครับเพื่อพี่น้องมีโชคมีชัย
ค่ะ
อืมพอได้ซอยพอเราเนาะ
อืม
พอเราเป็นคนป่วยนะครับให้ถือเลขถือเบอร์มา เอฟซีมีโชคก็คงจะได้ซอยกันพอ
ค่ะ
ซื้อหวานซื้อยาซื้อ ขนมข้าวต้มเหมือนกันล่ะเนาะทางหมอรวยก็เป็นตัวเป็นสะพานบุญให้เด้อนะครับ เอฟซีเฮาก็มีแต่คนใจดีใจงาม ให้ถือเพิ่นก็บ่แรงน้ำใจเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมนี่พ่อหลอดอายุเท่าไหร่แล้วแม่ตุ้ยคือบ่ถามไง
อายุ
อะไรที่ไปได้บ่
อายุเท่าใดแล้วเกิดพร้อมพญานี่
เนี่ย
โอ้บ่เชี่ยวกันเนาะ
เสี่ยวกัน
เท่าไหร่แล้วพ่อนี่ดิคำพ่อหลอด
พญานี่เกิดพศห้าร้อยหกสิบหกสิบแปด
โอ้ยเสีย
หาร้อยคือกันนะ
เด้เออบ้านเลขที่พ่อบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
ก็พร้อมกันไหม
เจ็ดสี่
บ้านเลขที่เจ็ดสี่
อืม
อืมเขามาบอกเงี้ยเนาะ
ฮะ
เขามาบอกเฮียนเนาะ
อืม
โอ้เลขบ้านที่จังไรมันตุ้ยเฮา
เลขบ้านใช่ไหมเลขบ้านเนาะ
เออเลขบ้าน
เขามาบอก
เขามาบอกเลขบ้านเขามาบอกคนเฮียนเด้
อืม
เลขบ้านจ้ะ
เออ เจ็ดสี่หมู่
หมู่ชีนแหล้ว
เลขบ้าน
หมู่สี่อืม เอาทับสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เจ็ดสี่ทับสี่
เออเอาตามนั้นเนาะ
อืม
หาพี่น้องทับเลขบ้านก็ลงให้ซื้อดอก แต่ว่าเพิ่นก็ได้มาเลขตัวเดียวห้างเดียวนี่แหละนะครับหนึ่งศูนย์สามเด้อนะครับสำหรับในทางตลอด มารวยก็ตัดให้หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแล้วก็สามหนึ่งกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ตามให้คือเก่าตลอดคนฝันแม่นนะครับ อืมเพิ่นก็ป่วยนะครับ เขาก็ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มีแต่ผู้มีผู้น้ำใจงามเนาะ
ค่ะ
เอาสรุปตัวไม่ตุ้ยเอาสรุปให้เพิ่นแหน่เพิ่นรอแล้วฟันอะไรฟังโชว์สรุปก่อน
อืม
สรุปว่าพ่อหลอดเพิ่นฝันว่า มีคนมาบ้าน มาบอกเลข
อืม
ว่าหนึ่งศูนย์สามเด้อเราก็ไปเพิ่นว่าบอกซ้ำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืมมาเคาะประตูเถอะ
มาเคาะประตูเอิ้น
อืม
อืม
หวานบักอมนั่นล่ะหวานมันย่างมานอน
อืม
ว่า
เป็นเด็กน้อยเนาะ
อยู่นี่เออเด็กน้อยๆซ้ำนี่ล่ะ
บอกว่าหนึ่งศูนย์สามแล้วก็หันหลังไปเลย
อืม
เออ
ว่า
เออย่างไปมา
เป็นว่าบ่มักเป็นว่า
สิแล้วว่าบ่
บ่มักเป็นไงว่า
<laughs>
บ่มักเดี๋ยวเจ้าแล้วก็มาบอกเลยเจ้าซื้อซื้อตัวบ่ซื้อก็บ่ซื้อหรอกสิเนาะ
เออมันวางซั่น
เขามาบอกตั้งใจมาบอกแต่เอาคนบ่มักเลยมันออก
ว่าเราบ่มักแต่ว่าเขามาบอก
เนาะ เอาก็ลองเบิ่งหมายถึงว่าเราบ่มักมันมักออกเลข
แต่มักบ่มักก็ลองเบิ่ง
นะลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
หาตามนั้นนะครับสำหรับในทางตลอดเด้อนะครับ ก็เลขตัวเดียวห้าเดียวละหนึ่งศูนย์สามนะครับตอนนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งนะครับเลขบ้านเพิ่นก็คือเจ็ดสี่ทับสี่เด้อนะครับ ไม่เป็นหนึ่งสี่ที่เขาว่าเลย <laughs> เขาดีแล้วเป็นทับเป็นสี่แล้วมันอยากมันอยากคือเลขหนึ่ง
ข่อยบ่ทันได้ซื้อดอกเขามาขายข่อยจังสิซื้อว่าจั่งซี้
เอาสัตว์นะพอเนาะ
มันอั้นจักอั้นจังไหนเด้อ
อ๋อประกาศเอาไว้ศูนย์สาม เนาะสามหนึ่งมันงาม
จักแล้ว ตัวใดมันก็อั้นแหมข่อยสิซื้อ
เต้อันนี้เนาะเนาะ
อันมาหมดติ
อือที่ดาวมาให้เบิ่งเลขอั้นว่าซั่น
เออ
อั้นก็ซื้อบ่
ตัวใดก็อัน
มักก็ซื้อแล้ว
อ่ะสื่อมันเด้อพี่น้องมาเนาะพอเนาะ
ค่ะ
เนี่ยงามไหมเด้อ่าสนใจอยู่ศูนย์สามบอกด่วนเหรอ อืมก็นี่แหละเลขสามหนึ่งนี่แหละ
ถามพ่อใหญ่ขำตัวบัดนี้วันศีลแล้วเพิ่นว่าสิเพิ่น
อืมเออ หนึ่งศูนย์ก็งามอยู่
เพิ่นสิมาบอกเจ้าว่าซั่น
ก็ว่าวันศิลนัดกัน
เด้ นัดการวัคซีน
เลยมา ค่ะ
ถือว่าตามพอ
ตามพ่อใหญ่นั่นก็เลยแม่มาค่ะ
พอคมขับน้ำเนาะ หาสำหรับขอบคุณพอหลอดหลายเด้อนะครับไป
อืม
ค่ะ
ช่วยกันมาพี่น้องรวยยกช่องเด้อนะครับ
ถือก็ใครแน่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ